สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะตำลาวของเรานะคะ เอ่อ เลข หลักร้อยนะคะ แล้วก็ชุดสองตัวล่างนะคะ หลักร้อยแล้วก็ชุดสองตัวล่าง อ้าวงวดก่อนนี่หลักร้อยก็หลุดไปนะคะ เข้าสิบสองงวดนะคะ หลุดหนึ่งงวดแล้วนะคะ เข้าสิบสองงวด หลุดหนึ่งงวดนะคะ หกเจ็ดขึ้นบนนะคะ น่าเสียดายมากๆเนาะ หลักร้อยก็หลุดนะคะ หลายๆท่านก็ไม่ได้กลับเนาะ แต่ว่าชุดตัวเจาะนะคะ ชุดตัวเจาะชุดล่างนะคะ เข้าทุกงวดเลยนะคะ ไม่หลุดมานานแล้วนะคะ โอ้ เขานานเนาะ แอดก็จำบ่ได้ละเขาจะงวดค่ะ มันเข้าทุกงวดจริงๆนะคะ ทุกคนนะคะ แต่ว่าเป็นชุดเต็มนะคะที่เข้ามาดูคำเตือนก่อนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ อ้าว แอดก็ให้ ให้ชุดนี้นะคะ ไปเก็งกันก่อนนะคะ ชุดล่างนะคะ ทุกคนชุดล่าง แล้วก็แต้มล่าง แล้วก็หลักร้อยนะคะ ทุกคน แต่ว่าก่อนที่จะไปดูนะคะ เราก็มาดูกันก่อนเนาะ ก็เข้าไปที่เก้าแปดนะคะ เข้าไปที่ตัวกลับนะคะ แอดก็เออว่ะ <laughs> ข่อยคือบอสุดเก้าแปดวันนี้เนาะ มีแปดห้าเก้าสี่เก้าห้าศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าจะตามตูดไหมเนาะ แอดฟันไปที่เก้าสี่นะคะ เก้าสี่ศูนย์สี่มันออกเก้าแปดเนาะ เก้าแปดแปดเก้านะคะ แปดเก้านะคะ ทุกคนน่าเสียดายเนาะ มาตัวกลับนะคะ แต้มเจ็ดนะคะ แต้มเข้าไปที่เจ็ดนะคะ อ่า แต้มตัวใหม่ยกเซตของเรานะคะ เข้า เข้าไปที่แต้มเจ็ดนะคะ ทุกคนนะคะ แต้มเข้าหมดแล้วนะคะ ทั้งบนทั้งล่างแล้วก็สามตัวแต้มเข้าหมดเลยนะคะ อันนี้เป็นชุดคู่ล่างก่อนนะคะ เป็นชุดล่างแอดจะให้ เอฟ ซี ดูชุดเต็มก่อนนะคะ แล้วก็แต้มนะคะ อ่าเขียนไปแล้วก็ลืมนะคะ ว่าเอ้ายังไม่ได้อัดคลิปเลยนะคะ จะให้ทุกคนดูก่อนนะคะ ทุกคนนี่นะคะ หลักร้อยของเรานะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ ก็หลุดเลยนะคะ ทุกคนเนาะ เป็นยังไงกันบ้างเนาะ หมานกันไหมนะคะ เฮงกันไหมนะคะ น่าเสียดายมากๆเลยนะคะ ทุกคนหกเจ็ดนะคะ กอดคอกันขึ้นบนนะคะ เก้าหกเจ็ด เก้าเจ็ดหก แปดเก้านะคะ ซึ่งก็หลุดไปนะคะ โอ้ ง่วงนอน ตอนไม่อัดคลิปก็ง่วง ไม่ง่วงนะคะ อัดพออัดคลิปปุ๊บง่วงนะคะ หลักร้อยหลุดนะคะ ไปไม่ถึงเก้าเนาะ แอดไปไม่ถึงเก้านะ เสียดายมากๆ เอามาดูงวดนี้นะคะ จะได้ตัวไหนนะคะ เอฟ ซี ได้หลักร้อยตัวใดเนาะ เอาหาตัวจับชนนะคะ เอามาจับชนของแอดดูนะคะ งวดนี้ปล่อยก่อนเลยนะคะ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์นะคะ แอดก็จะทำให้ดูก่อนนะคะ แต่ถ้าเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์นี่ทำไม่ทันนะคะ ทุกคนมันหลายแนวทางเกินนะคะ ถ้าไม่เห็นชุดไหนนะคะ จะอยู่ในชุดสรุปเด้อนะคะ แอดก็พยายามลงคลิปลงแนวทาง มันมีหลายแนวทางนะคะ ทุกคน <laughs> ลงบ่ทั่วบ่ถึงขออภัยค่ะ แล้วเราก็จะมีคลิปสรุปรวมให้นะคะ ตอนเย็นวันอาทิตย์นะคะ อย่าลืมมาดูกันเด้อทุกคนนะคะ เอามาดูกันเลยนะคะ แนวทางของงวดประจำวันที่หนึ่งนะคะ กันยายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เพราะว่าเดี๋ยว เอฟ ซี นะคะจะไม่ว่างกันนะคะทุกคน เอฟ ซี สิบ่ว่างกันเด้นะคะ เพราะว่ารัฐทั้งรัฐบาลไทยทั้งลาวพัฒนาเลยนะคะ ทุกคนจะได้ตัวไหนกันเนาะนะคะ ตัวไหนจะมานะคะ มาดูกันเลยนะคะ ทุกคนมีแต่ตัวสวยๆนะคะ ให้ดูหลักร้อยก่อนเลยนะคะ หลักร้อยของเราหลุดแล้วหนึ่งงวดนะคะ เสียดายที่หกเจ็ดกอดกันขึ้นบนนะคะ ชุดนี้ที่จริงทำวินนี่ก็โอ้แต่ว่าถ้าเป็นคู่นี้มันไม่เข้าเนาะมันมีหนึ่งนะคะ อันนี้ขึ้นบนนะคะ ขึ้นบนดีดีเลยนะคะ ตัวเด่นแสดงว่าใช้บนได้ด้วยนะคะ ทุกคนนะคะแมนบ่แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามแสดงว่าบนก็มีแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามบ่คะนี่นะคะ เราจะมีชุดบนนะคะ มีชุดบนชุดล่างให้เด้อ เอฟ ซี นะคะ ก็มาดูกันนะคะ นี่นะคะ หลักร้อยของเราตามสถิติเลยนะคะ แอดก็มีหลักร้อยให้ดูหลุดแล้วค่ะหนึ่งงวดนะคะ หลุดแล้วเนาะแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะคะ ซึ่งงวดนี้แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามอ่ะจะเป็นตำแหน่งไหนเนาะเดินนะคะแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามมาดูตัวนี่นะคะ ตัวชนของเรานะคะ ตัวชนชุดเอ่อตัวนี้เนาะเสียงดังฟังชัดไหมนะคะ ทุกคนตัวชนของเราหลักร้อยนะคะ อันนี้เป็นสถิตินะคะ อันนี้เป็นตัวชนนะคะ ทุกคนนะคะแอดก็จะจับชนกันนะคะ หลักร้อยชุดใหญ่ชุดเต็มของเรานะคะแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะคะแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามค่ะทุกคนนะคะแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะคะหกเก้าแปดนะคะเก้าศูนย์หนึ่งนะคะหกเก้าแปดเก้าศูนย์หนึ่งนี่คือชุดชนนะคะ ที่เราจะเอามาชนนะคะแปดเก้าศูนย์หนึ่งค่ะแปดเก้าศูนย์หนึ่งซึ่งไม่ติดดับแล้วนะคะ ดับของเรานะคะ ไม่มีดับตัวนี้เนาะแปดเก้าศูนย์หนึ่งค่ะ มันชนกันอยู่ที่แปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะแปดเก้าศูนย์หนึ่งนี่คือตัวเด่นของเรานะคะแปดเก้าศูนย์หนึ่งตัวเด่นของเรานะคะ ก็ตัวเด่นนะคะ ใช้ได้หมดทั้งสี่ตัวเลยนะคะ ลองพิจารณากันดูเด้อเทียบชนกับ เอฟ ซี เบิงนะคะ แอดเน้นให้ไปที่เก้าศูนย์หนึ่งนะคะทำไมถึงเน้นเก้าศูนย์หนึ่งบ่เพราะว่าวันจันทร์นะคะ ตามสถิติวันจันทร์แล้วนะคะแปดมันยังไม่เดินหลักร้อยนะคะนี่นะคะ หลักร้อยนะคะ ตามสถิตินะคะสามกับสี่นะคะกับแปดนะคะ ยังไม่เดินนะคะนี่เนาะสามสี่แปดนะคะ ที่หลักร้อยยังไม่เดินนะคะเก้าศูนย์หนึ่งนะคะเก้าศูนย์หนึ่ง หนึ่งนี่เดินเยอะนะคะหนึ่งนี่เดินเยอะโอ้บ่แม่นหนึ่งสิตามตูดอีดีบ่เนาะหนึ่งนะคะ แถมเป็นหลังวันพระเนาะนี่นะคะ ทุกคนนะคะเก้าศูนย์หนึ่งนะคะแอดก็เน้นให้ไปที่เก้าศูนย์หนึ่งเพราะว่าแปดนะคะ หลักร้อยของเรายังไม่เดินเลยนะคะ ปีนี้นะคะนี่แปดยังไม่เดินหลักร้อยเลยนะคะ ตั้งแต่เก็บสถิติตั้งแต่วันวันที่ห้าเดือนห้านะคะ ทุกคนนี่ยังไม่เดินเลย หลักร้อยยังไม่มีแปดนะคะแอดก็เลยเน้นให้ที่เก้าศูนย์หนึ่งนะคะ ทุกคน เก้าศูนย์หนึ่ง หรือว่าทุกคนชอบเอ่อสองชอบสามอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ทุกคนแอดให้ไปที่ เก้าศูนย์หนึ่ง นะคะ จะเข้าไหมนะคะ จะหลุดอย่างต่อเนื่องไหมต้องรอลุ้นนะคะ ขอให้มานะคะ ขอให้หลักร้อยของเราเข้านะคะ ทุกคนนะคะหวยแสดงว่าบนก็มี แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นี่นี่ว้ายเอาแล้วครับ สอง สาม จะจับคอจะกอดคอกันมาไหมทุกคนว่า มันจะกอดคอกันมาเองได้ไหมนะคะ ทุกคน โอ้แสดงว่าหนึ่งไม่ใช่หนึ่งสูตรเม็ดเดียวงวดก่อนเราจะตามตูดแล้วบ่เนาะ ศูนย์เก้าสวยจังเลยนะคะโอ้ยออกศูนย์หกได้ไหมหวย <laughs> งวดก่อนแอนมักหลายค่ะศูนย์หกนะคะเอามาดูกันนะคะ พอเราได้หลักร้อยมาแล้วนะคะแอดก็จะเอาไปให้นะคะ นี่เนาะจับสองตัวนะคะสองตัวสองตัวเรานี่เข้าทุกงวดเลยนะคะสองตัวล่างแต่ว่าบางทีมีงวดที่ผ่านมาแล้วค่ะมาตัวกลับนะคะ ปกติเข้าตรงๆเลยนะคะ เพราะว่าหลักร้อยเราหลุดนะคะอ่าชุดล่างนะคะแอดให้ชุดล่างกับแต้มไปนะคะ ทุกคนนะคะนี่เด้อชุดล่างนะคะ เออกำลังจะตัดกำลังจะไอ้นี่นะคะ ลืมไปว่าตัวเองยังไม่อัดคลิปนะคะนะคะ เอามาดูกันนะคะทุกคนนะคะ ชุดบนชุดบนนะคะรอชุดสรุปเด้อนะคะแอดทำอันชุดล่างให้ก่อนนะคะ เอาล่างนะคะสองตัวล่างชุดเต็มนะคะตามราวของงวดวันที่หนึ่งกันยายนนะคะสิบล่างแอดให้ไปที่หกเจ็ดห้า สามสี่สองนะคะหกเจ็ดห้าสามสี่สองนะคะ หน่วยล่างนะคะ ทุกคนแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะคะ จับคู่นะคะหกแปดหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามนะคะเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามนะคะห้าแปดนะคะห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามนะคะสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่สามนะคะสามแปดสามเก้าสามศูนย์สามหนึ่งสามสองสามสามนะคะ นี่เนาะสองแปดสองเก้าสองศูนย์สองหนึ่งสองสองสองสามนะคะโอ้ยสวยจังเลยนะคะ ทุกคนแต่นะคะ เรานะคะเราเก้าศูนย์นะคะแปดเก้าศูนย์หนึ่งใช่ไหมคะตัวเด่นของเราแปดเก้าศูนย์หนึ่งที่เราจับชนนะคะแปดเก้าศูนย์หนึ่งเนาะนี่นะคะแอดก็ติ๊กให้หมดทั้งสี่แถวเลยนะคะ คือมันเด่นแปดเด่นเก้าเด่นศูนย์เด่นหนึ่งนะคะอ่าแต่ถ้าแอดเน้นให้ก็จะเป็นเก้าศูนย์หนึ่งนะคะ ก็แถวนี้นะคะ ทุกคนก็ลองคัดเอาเลือกเอานะคะ ทุกคนนะคะ ดับหน่วยนะคะนี่เนาะดับหน่วยนะคะห้าสามดับสิบล่างนะคะหกหกแปดนี่ ดับสิบล่างหกแปดนี่สูตร เอฟ ซี นะคะสี่นี่สูตรแอดนะคะสี่นี่สูตรแอดนะคะ เป็นดับล่างนะคะ ดับสิบล่างค่ะทุกคนดับสิบล่าง พินิจพิจารณากันดูนะคะ แต่อันนี้แอดใช้แค่ตัวเด่นนะคะแอดไม่ได้ใช้ดับนะคะ ทุกคนอ่าใครจะไปตัดดงตัดดับยังไงก็พินิจพิจารณาเอาเองนะคะแอดจะเน้นตัวไหนอะไรยังไงนะคะ รอดูในชุดสรุปได้นะคะ อันนี้เราให้ชุดเต็มไปเลยนะคะ อันนี้ก็คือเราเน้นตำแหน่ง แปดเก้าศูนย์หนึ่ง ให้ก่อนนะคะ แปดเก้าศูนย์หนึ่ง เราจะเน้นตำแหน่งแรกให้ก่อนเนาะทุกคนนะคะ งวดก่อนนี่เข้า เก้าแปด นะคะ เข้า เก้าแปด ก็เป็นตัวกลับแต้มเจ็ดนะคะ แต้มล่างนะคะ ชัดเจนไหมเนาะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นะคะ นี่คือแต้มล่างของเรานะคะ ทุกคนอ่ะชัดเจนนะคะ ทุกคนชัดอยู่บ่ค่ะ เป็นเบอร์เบอร์ไหมคะหรือตาแอดไลน์สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อขอให้หมานนะคะ ขอให้เฮงขอให้ปัง ขอให้โชคดีนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอเด้อสวัสดีค่ะ โชคดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันในชุดสรุปนะคะ ชุดสรุปอีกทีหนึ่งเนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนโชคดีจ้า